สนับสนุนโดยสายแปลงหูฟัง 3.5 to PC ยาวพิเศษ 100 เซนติเมตร การันตีจากผู้ซื้อสนใจสแกน QR Code จากภาพได้เลย
ถ้าเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็จะไม่ทิ้งเรา สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีวันมาฆบูชานะครับ ก็สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator 2 ทุกท่าน สวัสดีวัยรุ่นรถพ่วงซิ่งทุกท่านนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับผมมีรถMitsubishi นะครับ Fuso นะฮะ รถ คันนี้นะครับถ้าเครื่องสูงสุดน่าจะเป็น 520 นะฮะ อันนี้ผมใส่ 400จำไม่ได้แล้ว 400 น่าจะ 420 นะฮะที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ ช่วงล่างนั้นมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็62 64 นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก็วิธีการลงนะครับ ลงยังไงนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับผม ก็ไม่มีแตรให้บีบ <laughs> ไปเลยครับผม let's go ก็เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ กดขึ้นมานะครับ จะเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับ ขนาดไฟล์ 16 เมกเองนะฮะ น้อยมากเลยนะครับ กดดาวน์โหลดดูครับผม นะฮะ รอ 12 วินะฮะคุณผู้ชม รอสักครู่ สตาร์ทวิดีโอครับ เอ้ย สตาร์ทดาวน์โหลดครับ ไม่ใช่สตาร์ทวิดีโอ <laughs> โอเค เรียบร้อยละ show all ครับผม เป็น .zip นะฮะ ไฟล์ที่เราได้มาก็คือ .zip นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดดูข้างในก่อน โอเค ใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในนะครับ อันนี้ห้ามลากใส่นะฮะ ทีนี้เปิดตำแหน่งที่ mod อยู่นะครับ กดคลิกขวารูปโฟลเดอร์ไปตรง Document นะฮะ แล้วก็ Euro Truck Simulator 2 นะครับ แล้วก็ mod ครับผม ลากมาด้านข้างนี้แฟบ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ใช้ไฟล์ที่เป็น .scs นะฮะ ลากใส่ครับผม เรียบร้อยเป็นเสร็จพิธีนะ <laughs> ทีนี้ก็เข้าเกมนะฮะ เราไปทดสอบกันเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับก็ใส่ mod เข้าไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้าเกมนะฮะ เอา mod เดิมออก แล้วก็ใส่เข้าไปครับผม นี่ฟูโซ่ครับผม ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็เข้าเกมนะครับผม อันนี้ก็อาจจะรออีกสักครู่นะครับ <laughs> กดโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครั้งอาจจะนานนิดนึงนะครับ เข้าเกมครั้งแรกบาง mod นะ แต่ไม่รู้ว่า mod นี้จะไวหรือเปล่าเพราะถึงองค์สีกษัตริย์ตราเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็หลายเขา <laughs> ทีนี้นะฮะซื้อได้หรือมั้ง เดี๋ยวก่อนนะ หรือไม่ก็เช็คดู garage ก่อนนะครับว่าเต็มไหม2/5 โอเค ไม่มีปัญหา ซื้อได้อยู่ ไปตรง Truck Dealer แล้วก็ Mod Dealer นะฮะ Fuso นะครับ Super อ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่เป็นนะฮะ มี High Roof นะครับ แล้วก็ Full Cab เอาแต่งเป็น Full Cab ดีกว่านะฮะ ช่วงล่างนะครับผม G E ช่วงล่างจะเป็นอะไรเนี่ย D E มี R Highway ด้วย Highway สูงขึ้นมานิดนึง แบบ Duty นะครับ เอา Highway ก็ได้นะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์จะเป็น 420 460 520 ผมเอาเครื่องเดิมๆนะครับ เพิ่มเติมจากฟังเสียงเดิมนะฮะ เกียร์มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็ 12 เกียร์ด้วยกันนะครับ ไม่มีตัวเลือกใดๆทั้งสิ้นนะ มาดูชุดสีนะครับ ชุดสีจะมีอยู่ 4 แบบด้วยกันนะครับ อันนี้ตามใจชอบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวเนาะ ของแต่งล่ะครับ ไปดูของแต่งนะฮะ ของแต่งนี่ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะ อันนี้โครเมียม หรือว่าจะเอาเป็นหน้าเดิมก็ได้นะครับ อันนี้ป้าย อันนี้ป้ายทะเบียนนะฮะ ป้ายญี่ปุ่นนะครับผม ขอเป็นป้ายญี่ปุ่นแล้วกันนะฮะ อันนี้ไม่เข้ากันนะฮะ ไม่เข้ากันไม่ใส่ อันนี้โครมนะครับ ตรงนี้จะเป็นโครมนะครับ ตรงไฟนะฮะ ตรงนี้จะเป็นไฟ เอ้ย เป็นโคมนะ โคมนะฮะ ตรงนี้เราเลือกได้เปล่า สต็อก อันนี้เป็นโคมก็ได้นะครับฟูโซ อันนี้ก็สวยนะฮะ ตรงนี้น่าจะเลือกได้เป็นโครมได้นะ นาน ป้ายคนขับ ตะแกรง อันนี้ก็ป้ายคนขับ ข้างบนตรงนี้บาร์ครับผม บาร์ตรงนี้นี่ ใส่อันนี้เหรอ ผมใส่เป็นตุ๊กตาแล้วกัน ตุ๊กตานี่เป็น DLC นะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวมดนะฮะ ข้างบนตรงนี้ เลือกเป็นโคมนะครับผม สวยเลย ไฟครับ ไม่ออก หรือว่าต้องไปลองในเกม หลังคาตรงนี้จะใส่หรือไม่พอใส่ปุ๊บมันดูเหมือนแบบไอ้ไดโนเสาร์นะ <laughs> หัวไดโนเสาร์อ่ะคุณผู้ชม อันนี้ตามชอบเลยนะครับถ้าชอบก็ใส่เข้าไปนะครับผมดูใส่แล้วผมว่ามันขัดใจผมอะ เนี่ย ยางครับมียางมาให้ด้วยนะอันนี้ โอเคมียางมาให้ตัวเดียวนะครับ น็อตล่ะ น็อตก็มาให้ครอบล้อไม่มี ล้อหลังก็มีนะครับยางนะครับ ยางกับล้อนะ โอเคใส่ให้มันสมดุลกันหน่อยตรงนี้ล่ะตรงนี้เลือกไปแล้วตรงนี้เลือกไปแล้ว ไม่มีให้เลือกไม่ใช่เลือกไปแล้วหรอกไม่มีให้เลือก Lamber Fuso Res เอาเป็นเลสแล้วกันนะครับผมมันจะประมาณนี้แหละโอเคไปดูภายในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ พวงมาลัยก็แต่งไม่ได้นะครับเอ้ย GPS ครับผม use picture นะฮะ Apple นะฮะใส่ Apple เข้าไป ผมไม่ทราบว่าตัวไหนเป็น GPS นะฮะอันนี้ลองดูแล้วกันมีอยู่3ตัวนะครับเดี๋ยวไปเลือกเอาทีหลังก็ได้นะครับเปลี่ยนเอาได้นะครับเปลี่ยน น่าจะหมดแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่เยอะเนาะรถมัน ประมาณนี้กด confirm เลยนะครับ กดซื้อเลยครับผม <laughs> ซื้อเลยนะซื้อเลยไม่มีเดือย <laughs> ลิ้นพันนิดนึงนะครับวันนี้นอนน้อยนะครับอ่ะซื้อเรียบร้อยแล้วลองขับดูครับผม เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมขอลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงจะได้หรือเปล่าจะบั๊กหรือเปล่านะฮะโลโลโลยังไม่มา โอเค GPS ตัวนี้เมื่อกี้ผมเลือกเป็นApple นะฮะ Apple นะฮะ กระจก สวย ไฟหน้า สวยฉุกเฉิน ปัดน้ำฝน ออก ไฟตัว O โอเค ออก ลองเบิ้ลหน่อย เดี๋ยวก่อนนะ ฟังก์ชันบนหน้าจอกดตัว I โอเค ไม่เห็นมีอะไร อ่ะโอเค ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาใดๆนะครับเดี๋ยวก็ต้นคลิปเดี๋ยวผมจะรับงานแล้วก็ ลองอันนี้ให้ดูนะครับเครื่องยนต์ไม่แน่ใจว่าถ้าไปเปลี่ยนเนี่ยเสียงเครื่องมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับก็ลองไปเปลี่ยนกันดูนะฮะก็สำหรับนะฮะรถคันนี้ก็ลงไฟล์เดียวนะครับมีทั้งเสียงแล้วก็ล้อนะครับ มาให้นะครับรถวันนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับไม่ หลายๆคนก็อาจจะชอบนะครับ แต่ว่าผมว่าของแต่งมันยังน้อยไปอยู่นะ โอเคครับ ก็ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย หากมีคำพูดไหนที่ไม่สุภาพนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคำพูดไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม อ้าวแตรไม่ดังเนี่ย โอ้ตาย จบกัน